สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับผม เลขมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาบอกเลขมักของบ่าวหน่องนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 อันนี้มักส่วนตัว แต่ว่าเป็นเลขสามตัวครับ เป็นเลขสามตัวที่บ่าวหน่องมัก แต่ว่าทุกคนก็ต้องเบิ่งไว้เนาะครับเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าบ่าวหน่องมัก เดี๋ยว อันนี้คือรอบแรก เลขของบ่าวหน่อง นี่คือรอบแรกที่บ่าวหน่องมัก เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมักตัวใดเพิ่มเติม แล้วบ่าวหน่องสิเอาคลิปลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าเลขติดศูนย์บ่าวหน่องยังมักอยู่ครับ บ่าวหน่องยังมักอยู่ บ่าวหน่องงวดนี้บ่าวหน่องมักเลขติดศูนย์ ถ้าเป็นสองตัวเด้ เลขติดศูนย์ แต่ว่าเลขสามตัวนี่บ่าวหน่องบ่มีติดศูนย์ครับ แต่ก็บ่แน่ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ แล้วบ่าวหน่องก็บ่แน่เด้ ศูนย์อาจจะมาลงล่างก็ได้เด้งวดนี้ เพราะว่างวดที่แล้วศูนย์อยู่บนเนาะ 6 05 งวดนี้ศูนย์อาจสิมาอยู่ล่างก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ เกิดได้เสมอครับ แต่ว่าสิเป็นจั่งใดก็จั่งว่าเอฟอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าเลขสามตัวที่บ่าวหน่องสิบอก บ่าวหน่องมีอยู่สามหางครับ เลขบน เอ้ย เลขสามตัวมีอยู่สามหาง อันนี้คือเลขมัก มักแฮง กำลังหาลอตเตอรี่ไว้อยู่ ลอตเตอรี่ก็ยังบ่ทันมา แต่ว่าสั่งเขาไว้แล้วล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าแหละครับผม มักไผมักมัน แล้วก็อย่าลืม ไผมักคู่ใด ไผมักตัวใด อย่าลืมแตกสองตัวออกนำเนี่ยล่ะครับ แตกสองตัวออกนำ หรือสิเอามาจับคู่สลับใส่กันก็ได้ ถ้ามักเด้ แต่เลข เดี๋ยวเอาเลขติดศูนย์บ่าวหน่องก่อนนะครับเนาะ เลขติดศูนย์บ่าวหน่องงวดนี้ บ่าวหน่องมัก 06 09 ครับ บ่ฮู้เป็นหยัง มัก 06 09 ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง 06 09 อันนี้คือเลขสองตัวที่บ่าวหน่องมักติดศูนย์ ถ้าเลขติดศูนย์ บ่าวหน่องมัก 06 กับ 09 หรือสิเอาจับมาใส่กันก็ได้ 6069 หรือ 906 ก็ได้ เอามาจับใส่กัน แตกสองตัวออกไปนำ ถ้าเลขติดศูนย์ บ่าวหน่องมัก 06 09 ครับ บ่แน่เด้อครับ บ่แน่เด้ อาจสิมาอีกก็ได้ วันนี้เลขสามตัว บ่าวหน่องมัก 538 538 บ่าวหน่องมักเลขหยัง ก็ง่ายๆ ก็คือส่ำเลขทะเบียนบ่าวหน่องนั่นล่ะ เลขทะเบียนรถบ่าวหน่องนั่นล่ะ 538 แล้วก็ 52 เอ้ย 253 253 แล้วก็ 973 ครับ เลขสามตัวที่บ่าวหน่องมัก 528 คือบ่มี หรือเลข 28 คือบ่มี บ่าวหน่องว่าเลข 28 เป็นเลขดังครับ เป็นเลขดัง บ่าวหน่องก็เลยบ่มาจับใส่คู่กัน คันเลขดังหลาย มันก็สิอั้น มันก็สิอั้น ก็เลยลัด 38 ไว้ 538 ปกติมันต้อง 528 แม่นบ่ เลขทะเบียนรถบ่าวหน่องมัน 3528 แต่บ่าวหน่องงวดนี้บ่าวหน่องบ่เอา 28 ครับ เอา 538 แทน แล้วก็ 253 สังเกตเบิ่งเลขบ่าวหน่อง 28 สิบ่มี ทะเบียนรถบ่าวหน่องมี 3528 แต่ว่าบ่าวหน่องบ่เอา เพราะว่ามันเป็นเลขดัง ดังก็ให้ออกซะ 28 อะ บ่าวหน่องบ่เอาเลย คันอยากออกก็ออกโลดครับ 28 ดังหลาย อั้นซุงวด อั้นซุงวด จักเป็นหยังเอาโลด อั้นซุงวด เลขสองตัวบ่าวหน่องมัก 06 กับ 09 ครับ เอามาบวกใส่กันก็ได้ หรือจะเป็น 906 ก็ได้ แล้วแต่มักนะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนลงไว้ให้เบิ่งนำ เพื่อทุกคนไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ 538 253 973 ครับ เลขที่บ่าวหน่องมักงวดนี้ สามโตเด้ เลขสามโตที่บ่าวหน่องมัก มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแหละครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงของแต่ละคน ว่าสิเป็นจั่งใด ก็ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่ง แล้วบ่าวหน่องก็สิตามตัวเลขให้หลายๆ คนครับผม แม่สายพิณก็บอกมาอีกแล้ว แม่สายพิณบอกมาแล้ว เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวสิเอาแบบหนักๆ เลยเพิ่นว่า เพราะว่างวดที่แล้ว เพิ่นถืกอายุเพิ่น 50 05 เพิ่นนำของเพิ่นนะ เพิ่นนำของเพิ่นแต่งวดก่อน แต่เลขที่ต่องวดให้เพิ่นให้มานั้นยังบ่เข้า แต่ว่าเพิ่นซื้อเลขอายุเพิ่นไว้นำ แล้วก็เลขทะเบียนรถเพิ่นออกอีกแล้ว แต่งวดนี้สิเป็นจังใด เดี๋ยวจั่งมาฟังกันครับผม เลขต่องวดบ่าวหน่อง เอาย้ำอีกเทื่อนึงครับผม เลขต่องวดของบ่าวหน่อง 538 253 973 เลขสองตัวติดศูนย์ก็คือ 06 กับ 09 ครับ 06 กับ 09 อันนี้คือเลขติดศูนย์ของบ่าวหน่อง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปขอแม่ฮันนี่ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะฟ้าวขอ ฟ้าวขอเพราะหยัง เดี๋ยวมันสิถืกเลขอั้นเขา แล้วก็สิไปหาลอตเตอรี่บ่ทัน งวดว่างหั้นก็ถืกเลขอั้นครับ 05 บ่าวหน่องจับลูกปิงปองได้ 50 ตรงๆ เต็มๆ ก็ได้รับโชคกันไปหลายคน บ่าวหน่องก็ดีใจนำนะครับเนาะ แล้วก็เลขฝาเอ็มร้อยหลวงปู่สวงครับ หลวงปู่สวงวัดป่าโนนหนองคู 605 โอ้ 506 506 509 จั่งใดก็งวดนี้เฮาจะมาตามกันต่อ เลขพ่อบุญเพิ่นให้วิ่ง 0 เพิ่นให้วิ่ง 0 มันก็เข้า 05 แต่ว่าเพิ่นมักนั่นคือ 02 เดี๋ยวถ้าได้เลขมาอีก เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอามาลงให้เบิ่ง จั่งใดก็คอยติดตามนะครับเนาะ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มีให้บ่าวหน่องนะครับเนาะ ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยครับ ไปไสมาไสก็ค่อนข้างจะลำบาก ถ้าทางบ้านเอฟซีท่านใดฝนตก ก็ให้ดูแลสุขภาพนำครับ บ่าวหน่องก็จักสิว่าจั่งใด มื้อเสียงหาย มื้อเสียงมี มื้อเสียงแหบ แต่ก็แหบมานี่โดนแล้วล่ะ แต่จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับเนาะ แล้วก็ดูแลสุขภาพครอบครัวนำ คนรอบข้าง จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวหาตัวเลขมาลงให้เบิ่ง เดี๋ยวสิไปเจอเลขอั้น สิไปตำเลขดังเขา มันสิยาก จั่งใดก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคทุกๆ งวด ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ มีเงินใช้ มีเงินใช้ มีเงินใช้จ่าย <laughs> บ่ขาดมือ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ